โอ้ สาธุ สาธุ โอ้ สาธุ สาธุ สวากขาโต พะคะวะตา ธัมโม พระธรรมังอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว เป็นความจริงแท้งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามใน ที่สุด สันทิฏฐิโกอันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดได้ด้วยตนเองผู้ใดปฏิบัติผู้ใดบรรลุย่อมเห็นประจักษ์ได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องเชื่อตามคำของผู้อื่นไม่ปฏิบัติก็ไม่บรรลุผู้อื่นจะบอกก็เห็นไม่ได้ผู้ใดปฏิบัติเห็นได้ด้วยตัวเอง อะกาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลไม่ขึ้นอยู่กับกาล ละ เวลา พร้อมเมื่อใดบรรลุได้ทันทีบรรลุเมื่อใดเห็นผลได้ทันที อีกอย่างว่าเป็นจริงอยู่อย่างไร ก็เป็นอย่างนั้นไม่จำกัดด้วยกาลเป็นธรรมะที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเวลา เอ หิปัสสิโกเรียกให้มาดู เชิญชวนให้มาชมและพิสูจน์หรือท้าทายต่อการตรวจสอบเพราะเป็นของจริงและดีจริงอุปในของน้องเข้ามามาไว้ในใจน้อมใจเข้าไปให้ถึงด้วยการปฏิบัติให้เกิดมีขึ้นในใจหรือให้ใจบรรลุถึง อย่างนั้น ปัจจตังเวริตะโพวินยูหิอันวินยูฉันพึงรู้เฉพาะตน จะพึงรู้ได้เป็นของจำเพาะตนต้องทำจึงสวยได้เฉพาะตัวทำให้กันไม่ได้เอาจากกันไม่ได้และรู้ได้ประจักษ์ที่ในใจของตนเองนี่เอง